ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เปิดแฟนเพจ Facebook นะคะ เพจ เพื่อที่จะ ทำการยิงแอด แต่ถ้าใครยังไม่ยิงแอดก็สามารถที่จะเปิดเอาไว้ก่อนได้เนาะ เพจนี้จะทำให้ ธุรกิจเราอะค่ะ กระจายไป ได้ทั่ว ทุกที่เลย จะมองเห็นมากกว่า หน้า Facebook เรา เนาะอ่ะไปด้วยกันนะคะ เห็น3ขีดด้านล่างนี้ไหมคะ3ขีดด้านล่างนี้เนาะ กดลงไป ที่ โปรไฟล์3ขีดนี้นะคะเสร็จแล้วจะมีคำว่าเพจตรงนี้นะคะอ่ะเพจ นี่เนาะ จุ่มสร้างเพจไว้หลายเพจแล้ว แต่วันนี้จะมาเปิดใหม่ให้ดูกัน ไปด้วยกันเลยนะ เอาจริงๆแล้วก็ ต้องบอกว่า เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะ เรากดเข้าไปที่คำว่าสร้างนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าสร้างนะ แล้วก็ เริ่มกันเลย เพจของคุณชื่ออะไร ใส่ชื่อเพจที่ คนสามารถค้นหาได้ง่ายๆ นะคะ สมมติว่า เรา ไม่ต้องสมมติละ <laughs> เราเปิดเพจนี้มา ทำธุรกิจออนไลน์นะคะออนไลน์ เป็นรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง คนอาจจะหาคำว่ารายได้เสริม หาคำว่ารายได้เสริม เราก็สามารถใช้คำว่ารายได้เสริมได้ หรือใส่ชื่อเรา นะคะ หรือเป็น ออนไลน์สร้างเงินล้าน ออนไลน์สร้างรายได้ นะคะ เรา ตรงเนี้ย คนสามารถ search ชื่อได้ง่ายๆ แต่เราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้ใหม่นะคะ เปลี่ยนได้ใหม่เนาะอ่ะ ตรง สักครู่หนึ่ง ดีไหม อยู่ที่ท่านเลยนะ <laughs> อยู่ที่ท่านเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คิดชื่อนี่ต้องลอง search ดูใน Google ก่อนได้นะคะ ลอง search ดูใน Google ก่อนได้นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาง่ายๆแบบนี้ล่ะ เนาะหมวดหมู่ก็จะเป็น เกี่ยวกับ โฆษณาการตลาด สร้างเสร็จแล้ว แค่นี้เลย การตั้งค่าเพจของคุณให้เสร็จ ใส่รายละเอียดเพิ่มนิดหนึ่งอธิบาย อันนี้อยู่ที่เรานะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เราใส่ ทุกอย่างได้เลย ไปกันต่อ ไปกันต่อ ใส่ชื่อใส่ชื่อใส่ รูปภาพนะ รูปภาพมาอนุญาตกดอนุญาตก่อน เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาเป็นรูปภาพเรานะคะเป็นรูปภาพเราเนาะจะได้ชัดเจน ในการสร้างตัวตนนะ สักครู่นะ เราจะ หารูปก่อน นะ อันนี้น่าจะตัดเอาไว้ ไม่ใช่ มือไปโดน แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะ รูปเยอะมาก เรียบร้อย เนาะ แล้วก็ใส่ รูป หน้าปก นะคะรูปหน้าปกตรงนี้เดี๋ยวใครยังไม่มีนะสามารถที่จะทำ แล้วไปใส่ ทีหลังได้นะคะ ก็หาก่อนนะ <laughs> รูปเยอะมาก เอารูปไปไว้ตรงไหนเนาะสักครู่นะสักครู่นะ <laughs> พี่จุ๋มก็ชอบพูดแบบนี้ รูปเยอะมากๆแกลเลอรี่ สักครู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าลบไปหรือยังด้วยจะเอาขึ้นปก เราสามารถที่มาเปลี่ยนแปลงได้นะ สำหรับหน้าปก หรือรูปโปรไฟล์เรา น่าจะ ลบไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวใส่รูปนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อย กลับมาเปลี่ยนใหม่ <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาเปลี่ยนใหม่ นะคะโอเคไปกันค่ะ พี่จุ๋มไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ทีนี้ก็บอกว่าให้เชิญเพื่อนๆจริงๆเราสามารถเชิญย้อนหลัง ได้นะ เราสามารถเชิญย้อนหลังได้นะ ไม่ เอาสัก ประมาณนี้ก่อน ละกัน เอาสัก10 คนก่อนเนาะ หายากใช่ไหม จริงๆเพื่อนเราเยอะนะคะ ดูคนที่เขาสนใจ เนาะเพราะถ้าเราเชิญไปเขาอาจจะไม่ตอบรับบางคน นะเอาสักเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถัดไป นะอ่ะ ถัดไปอีก เพจดีแล้วนะคะอ่ะถัดไปอีก ติดตามเคลื่อนไหวเพจ อีเมล การตลาด โปรโมชั่น เปิดไว้ เรียบร้อย นะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเพจเรากันว่าเป็นยังไงบ้าง ค่ะ คืออะไร <laughs> เนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไป นะคะ อันนี้น่าจะ มาที่ เพจแล้วเนาะ เรียบร้อยค่ะ ที่เพจแล้วละ เราสามารถที่จะโพสต์ได้เลยดูนะ อันนี้คือรูปนะคะมันจะขึ้นแบบนี้ เนาะแล้วก็ ในส่วนของหน้าปกใครอยากเปลี่ยนปกสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็ตรง ปุ่มต่างๆเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้คือการเปิดเพจ นะเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะประมาณนี้เรียบร้อย